สวัสดีครับ ผมเนมจากช่อง No Name นะครับ วันนี้มารีวิวรถอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นรถยอดนิยมคำว่ายอดนิยม ผมจะใช้คำว่ายอดนิยมทุกคันก็ได้นะครับ เพราะรถที่ผมรีวิวแล้วมันมีคนสนใจถามค่อนข้างเยอะทำไม Mercedes-Benz SLK 200 Kompressor 171 ตัวนี้ทำไมถึงยอดนิยมนะครับ รถ SLK เนี่ยผมบอกว่าถ้าเปิดประทุนเนี่ยไม่มีใครไม่คิดถึง Mercedes-Benz SLK แน่นอนนะครับ เพราะหนึ่งคือผมว่าความคลาสสิกของเขาMercedes-Benz SLK เนี่ยรหัส 170 171 172 เนี่ย ผมว่าทุกคนที่ชอบรถเปิดประทุนเนี่ยชอบอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะ Gen 2 171 ตัวนี้นะครับ มีตั้งแต่ปีประมาณ 2004 ถึงประมาณ 2010 นิดๆนะครับ แล้วก็จะเป็น 172 ซึ่งผมรีวิว 171 ไปหลายคัน แล้วก็ขายไปหมดแล้ว ตอนนี้มีเข้ามาใหม่คันหนึ่งนะครับ เป็นสีบรอนซ์ คันนี้สวยอย่างหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นรถศูนย์นะครับ เป็น Mercedes-Benz SLK 200 นะครับ ปี 2005 ไมล์เพียงแค่ 89,000 เป็นรถของศูนย์ Mercedes-Benz นะครับ ดังนั้นรถศูนย์นะออกมาแพงมาก ไม่ใช่รถเกรนะครับ แล้วก็ต้องบอกตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกว่าตัว SLK เนี่ยจะมีอยู่ 2 เครื่อง เครื่องฝาดำกับเครื่องฝาล่อง ตัวนี้เป็นเครื่องฝาดำนะครับ เป็นเครื่องเบนซินเทอร์โบ 1.8 ลิตร เป็น supercharge แรงม้ามันจะได้แรงม้าประมาณ 113 แรงม้านะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องใหม่เนี่ยจะได้ประมาณ 180 แรงม้า ปิดก่อน ไม่ไหวครับร้อน โอเค เพื่อทุกคนต่อนะครับ เครื่องตัวนี้จะเป็น108 163 แรงม้านะครับ ดังนั้น ผมเพียงพอผมว่าด้วยรถไซส์เท่านี้ เปิดประทุนด้วย ผมว่า 160 กว่าเพียงพอแล้วนะครับ มาดูชุดนะครับ ตัวนี้เนี่ย พิเศษอย่างหนึ่งคือเจ้าของเก่าเนี่ยแต่งชุดSLK 55 AMG มานะครับทำให้มันสวยมาก อย่างที่ 2 สีบรอนซ์นะครับ สีคันนี้สวยจริงๆ ผมบอกเลยว่าเจ้าของดูแลดีมาก กระจังนะครับ จะเป็นกระจังทรง AMG มาแล้วนะครับ ไฟเป็นไฟซีนอน ตัวนี้นะครับจะเป็นกันชนทรง SLK 55 อย่างที่ผมบอกนะครับ แต่งพร้อมมาแล้วนะ มาดูข้างนะครับ ตัวนี้เป็นแม็ก AMG นะครับ เป็นแม็ก 235 35 R19 5 ก้านนะครับคาลิเบอร์ ผมบอกเลยว่าคาลิเบอร์เบนซ์แค่นี้ก็แพงแล้วครับ นะโอเคมีตัวนี้เป็น Kompressor ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับโอ้ผมอยากให้ทุกท่านทุกคนมาดูสีจริงๆคันนี้สีสภาพดีมากนะครับโอเคมาดูข้างหลังนะครับตัวนี้มีท่อคู่นะครับแล้วเขาไปทำเป็นชุด SLK 55 มาแล้วอย่างที่ผมบอกชุดแต่งหลายแสนนะครับท่อเป็นท่อ AMG ด้วยนะ เดี๋ยวให้น้อง insert ภาพให้ดูนะครับเป็นท่อ AMG เป็นท่อคู่ นะครับเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูแล้วเปิดประทุนให้ดูอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ารถ สภาพเป็นยังไง โอเคมาดูภายในของรถคันนี้กันนะครับ ดูภายในเบื้องต้นนะครับพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัย ตัวนี้ปรับไฟฟ้าแล้วนะครับตัวนี้เป็นรถศูนย์ที่ออปชั่นเยอะมากเลยเนาะตัวเครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียง Android เนาะนะครับอยากให้ดูสภาพคันนี้เนาะพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ เปิดปิดได้ทุกอย่างหมดเลยนะตัวนี้ ก็เป็นที่เปิดกระจกนะครับ สภาพโดยรวมโอเคหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นแอร์นะครับตัวนี้จะเป็น ESP เปิดปิดล็อกไฟฉุกเฉินนะครับตัวนี้จะเป็นเปิดเหมือนที่ผมบอกเนาะถ้าจะปิดนะครับก็แค่กดขึ้น ผมให้ดูนะ มันก็จะปิดนะครับตัวนี้ตรงกลางก็จะมีตัว AMG ตรงกลางด้วย ปิดจนมันเสร็จนะครับ Close เสร็จปิดจนเสียงอย่างนี้นะครับคือเรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวไปสรุปดีกว่าครับว่ารถคันนี้เหมาะกับใครผมได้รีวิวรถ Mercedes-Benz SLK นะครับตัวนี้เป็น SLK 200 นะครับเป็นตัว Kompressor ปี 2005 ไมล์ 90,000 กว่ารถ Mercedes-Benz นะครับประวัติศูนย์ครบออปชั่นครบ ใครที่ต้องการรถที่ดูแลง่ายๆนะครับย้ำอีกอย่างนึงคือสีคันนี้สวยจริงๆนะครับเฉพาะชุดแต่ง AMG เนี่ย55 ก็หลายแสนนะครับ ราคาวันนี้เพียงแค่ 890,000 บาทเท่านั้นนะครับ 890,000 คุณได้ SLK ขับล้อแม็ก 5 ก้านด้วยนะครับคุ้มมากเลยใครสนใจคันนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้นี้ได้เลยนะครับคุณคิดว่าถ้า มีเงินประมาณล้านหนึ่งคุณจะซื้อ SLK171 นะครับหรือ Z4 นะครับ กด 2 ใครคิดว่า SLK สวยกว่ากด 1 ใครคิดว่า Z4 กด 2 นะครับใครสนใจคันนี้โทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นนี้ได้เลยไลน์ตามขึ้นนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องโนเนมกับ Carbanana ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ